สวัสดีครับ พบกับรายการ GU กูล็อกนะครับ โอ้ยทำไมมันกระตุกนี้ อ่ะ นี่เขาเป็นคุณทานนะครับ เขายังไม่มีไมค์กันเลยสักคนนะครับ กูไว้ไหนดีนี้ ไว้ นี่แม่ง นี่ก็เป็น เซิร์ฟส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดใครขอ OP ก็จะไม่ให้นะครับ เพราะมันเป็นเซิร์ฟส่วนตัว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ texture pack ขอเปลี่ยน texture pack ก่อนครับ texture pack นี้มันยังไงไม่รู้ครับ ขอปิด นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีรอบสองทำไมวะ อ๋อ ตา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  ตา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  ส่วนตรงนี้ก็เป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของคุณเตยกับคุณทามนะครับ เหี้ย เอ้ย นี่ครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าห้องใครห้องใคร นี่เปิดไปก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ อ๋อ นี่ก็เป็นชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องของใคร กูก็ไม่รู้นะครับ เพราะมันไม่ได้บอกกูนะครับ เหี้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง ยังไม่ไป แต่นะแต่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 นะนะโอ้โอ้โอ้ตุกตุกตุกแต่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  ทุบ อย่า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  เฮ้ยเปอร์ซียู fuck you policeman ไม่ใช่อ้าวยัง พ่อมึง มาทำไมออกไป ออกไป ต้องไปขุดหินใช่ไหมหลบดิสัตว์ต้องไปขุดหิน ตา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 ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน อันนี้ก็คือถามว่าได้เพชรมาไหนก็คือตอนแรกผมโกงครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ คือเขาให้ผมเป็น OP แต่ผมไม่รู้ว่าเครื่องผมมันเป็นอะไรนะครับ ไม่สามารถเซฟของได้ ผมก็ไม่เป็นไรเล่นได้อยู่แล้ว เดี๋ยวพออยากได้แล้วก็บอกเพื่อนนะครับ เอา เชี่ย ใจดีก็เกินนะ กูบอกกูเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวทำเตาเผา เออแค่นี้แหละ ให้ผมมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ บ้านผมครับ บ้านหิมะ กูรำคาญนี่ ตึงตึงแดงตึงตึงแดง ได้แค่สาม ไว้อันนี้หนึ่งอัน สองอันทำกล่องคราฟด้วย เชียเดียว ไปหยิบ มาข้างล่างเลย ปิดตัว สองอันเลย เป็นเหี้ยอะไรเยอะแยะไอ้สัส เอ้ย ไปครับ หน้ากวนตีนเอ้า กูทำเสร็จแล้ว ไม่หกสี่ กูร็อก ก็เราเป็นชาวจียูกูร็อกนี่นะเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น คือแป้นพิมพ์บ้านผมมันก็จะมีบางครั้งที่มันแบบว่าสมมติผมกดซ้ายนานๆเนี้ย มันก็จะยังไง มันก็จะเดินไปทางซ้ายติดค้างเลยต้องกดอีกทีย้ำอีกที ไปครับ ทางเขาเสกสลามไปขี่เล่นข้างล่างครับ เขาเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรทำเลยนะครับ เอาไว้ทุกคนกัน ของไหม ไม่มี ไม่มีอีก ชมวิวชมวิวทั้งที่ฝนยังตก ให้กูมาอีกแล้ว กูมีเยอะแล้วไม่ต้องแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยอย่าพึ่ง อ่ะไปนั่งรถไฟวะ อ้าวเหี้ยเมื่อกี้เป็นไรวะ ล็อกไม่เป็นไร โอ้ลงแบบรวดเร็ว ให้มาทำเหี้ยอะไรเยอะ แยะ เอาหินดินไว้ข้างล่างดีกว่าเพราะมันเป็นของ ที่ ได้มาจากพื้น หรือของไม่ค่อยมีค่านั่นเอง เอาไม้มา ไปเกาะมา มา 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 นี่แหละมึงอะ เฮ้ย มา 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 มึงสร้างเหี้ยอะไรมึงเนี่ย โอ๊ยเนี่ยผมเบื่อเพื่อนผมตรงไหนตรงนี้แหละครับ มันชอบสร้าง ดินไว้นี่โอ้โอ้โอ้กูงง พ่อมึงอะ ทำไร ไม่เอา อย่าให้กูตีแล้วกูโดนนะ เอาแบบเป็นแบบ สร้างเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูเอาเลย กล่องกูไม่พอเพราะของเพชรที่มึงให้มา มันเหี้ยอะไรเยอะแยะ ลองแล้วนะไอ้เหี้ย ปุ่มกด ฮะ ฮะ อ้อเดี๋ยว สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ